แจ้งข่าวดีสำหรับคนที่สนใจจะลงทะเบียนคนละครึ่ง plus แล้วก็ร้านค้าด้วยนะคะสำหรับวันนี้วันที่ สิบแปด ตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ทางธนาคารกรุงไทยเปิดอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนแล้วก็ร้านค้าด้วยค่ะ ซึ่งจะเปิดทั้งหมด สอง วันนะคะ สิบแปด สิบเก้า วันเสาร์อาทิตย์นี้ค่ะ โดยประกาศจาก Facebook Fanpage กรุงไทยแคร์นะคะ กรุงไทยเนี่ยอำนวยความสะดวกแก่ประชาชนแล้วก็ร้านค้าที่จะเข้าร่วมโครงการคนละครึ่ง plus มีการเปิดจุดบริการพิเศษ ระหว่างวันที่ สิบแปด และ สิบเก้า ตุลาคมนี้นะคะ ตั้งแต่เวลา แปดโมงครึ่งถึง สี่โมงเย็นค่ะ ซึ่งทุกคนก็สามารถเช็ครายชื่อสาขาที่เปิดในวันเสาร์อาทิตย์นี้ได้นะ เดี๋ยวใส่ลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ค่ะ แล้วเขาจะเปิดให้บริการเฉพาะแอปเป๋าตังแล้วก็แอปถุงเงิน แล้วก็ร้านค้าที่จะสมัครเข้าร่วมโครงการเท่านั้นนะคะสำหรับผู้ที่ต้องการสมัครเป็นร้านค้าถุงเงิน แต่ยังไม่มีบัญชีธนาคารกรุงไทย สามารถทำรายการเปิดบัญชีได้ที่สาขาในห้างสรรพสินค้านะคะะวันนี้ถ้าเกิดว่าใครยังติดขัดเรื่องแอปเป๋าตังอยู่นะคะ สามารถไปได้เลยนะทุกคน สิบแปด สิบเก้า ตุลาเสาร์อาทิตย์นี้ แปดโมงครึ่งถึง สี่โมงเย็น ไปทำกันให้เรียบร้อยนะคะ เตรียมตัวลงทะเบียนคนละครึ่ง plus เช้าวันที่ ยี่สิบ ตุลาคมนี้เวลา หกโมงเช้าใครติดขัดตรงไหนอะไรยังไงนะคะ คอมเมนต์สอบถามไว้ได้เลย เดี๋ยวมาอัปเดตมาตอบให้ค่ะ